สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับ Net Football วันนี้ผมมีรองเท้าค่ายของ Adidas ครับ เป็นตัว Limited Edition อีกแล้วครับ ตัวนี้เป็น ใน ยี่สิบห้า ปีครับของตัวรองเท้า Predator Edition Elite ครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยประวัติเนี่ยมาเกือบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีครับ ก็คือย้อนกลับไปในอดีตเลยครับ ยุคแรก ๆ เลยครับที่มาเตะ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนรีเมคครับ ตัวรีเมค เรามาดูกันนะครับ ว่าตัวรองเท้าเป็นยังไง ตัวสีจะเป็นตัวสีดำขาวแดงครับ ตัวนี้ตัวสีดำขาวแดงเลย ตัวนี้ ตัวรองเท้า มีแถบปั่นสีดำครับ ตัวนี้ครับ อ่า ตัวรองเท้าเนี่ยพูดง่ายๆคือเป็นสิ่งถ้าคนในยุค เก้าสิบ เนี่ยต้องต้องได้ลองใส่สักครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นตัว รีเมคตัวพื้นก็จะเป็นพื้นแบบใหม่ครับ แต่ตัวหนังอะทำมาจากหนังแท้ หนังแท้เลยครับ เหมือนคอโคป้าตัวเนี้ย อ่า ตัว ลิ้นพับ เปิดปิดได้ตัวนี้ ลิ้นเปิดปิดได้ อ่าครับ ตัวลายก็จะเหมือนตัวของ ตัวเดิมเลยคลาสสิกเลย ตัวลายคือทำมาเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยครับ ข้างหลังก็จะมีเขียน ไว้ครับตัวนี้ครับ อ่า ตัวรองเท้าครับ คู่นี้ ถ้าพูดถึงครับ อ่า ตัวพื้นเปลี่ยนใหม่เป็นเป็นอ่า control control frame สองจุดศูนย์ ตัวนี้ เพิ่มมา control frame ของก็ยุคใหม่เลยครับ แต่ตัวนี้มันเพิ่งเข้ามาที่ไทยครับ ตัวนี้เปิดตัวในต่างประเทศตั้งแต่เดือนตุลาแล้วครับ ตัวคู่นี้คือพอดีทางอาริ ได้เอาเข้ามาขายก็เลยได้เอามารีวิวให้ ได้ได้ได้ชมกันครับ ตัวรองเท้าครับอ่าตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้อ่าเรื่องไซส์ก่อนเรื่องไซส์ผมลดครึ่งไซส์ครับ ตัวรองเท้ามันมีความเป็น oversize ตัวนี้ผมลดครึ่งไซส์ในการที่จะใส่ครับอ่าถ้าผมใส่คือสองหกห้าตัวนี้ผมลดเหลือสองหกศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มเพิ่มลดไซส์มาครับ ตัวนี้อ่า ตัว feel ใส่ เหมือนกับถ้าคนที่เคยใส่ก็น่าจะเหมือนกับแบบตั้งยี่สิบปีที่แล้วอะครับ feel เหมือนเดิมไม่แตกต่างจากเดิมเลยครับ ตัวแถบปั่นก็มีความหนืดหนืด แถบปั่นสีดำมีความหนืด ถ้าดูใกล้ๆครับ ตัวนี้ มีความหนืดครับ อ่าตัวสีเหมือนเดิมเลยตัวนี้ ดูพื้นดูใกล้ๆครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วประเด็นคือ make in เยอรมัน ตัวนี้ครับ make in จากเยอรมันเลยครับ อ่า อ่า ดูพื้น อ่า ตัวพื้นอาจจะมีเปลี่ยน ตัวพื้นมาเป็นอย่างนี้ อ่าครับ อ่า ตัวนี้ก็ feel คลาสสิกครับ ใครที่ชอบแบบรองเท้าคลาสสิกหรือพวกรองเท้าหนังแท้หรืออะไรครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย ให้หาซื้อครับ ตัวสนนรองเท้าคู่นี้ครับ ราคาป้ายเลยก็ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพัน หมื่นสองครับ ตัวนี้ ก็ราคาแอบแรงอยู่ครับ แต่ตัวมันเป็น limited ครับ ถ้าใครนักสะสมนะ ผมแนะนำเลย เก็บไว้สักคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ไม่เสียใจแน่นอน หรือที่เป็นสาวก Predator ครับ ตัวนี้ ให้ลองดูครับ อ่า ตัวหนังผมลองดู มีความนิ่ม มีความนิ่ม ความนิ่มอยู่ แต่ด้วยที่มันมีแถบยางเยอะครับ มันก็อาจจะไม่ได้นิ่ม ตัวผมบอกเลยถ้าเรื่องปั่นไซโค้งเนี่ย แถบมาถึงนี่เลย แถบยางนี่มาถึงนี่เลย ด้านขอบนี่ กินขอบหมดเลยครับ แถบยางปั่นตัวนี้ เชือกมาสีแดงรัดดีครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็มีเขียนเลย Make in เยอรมัน ข้างในก็จะมีโลโก้ของ Adidas ข้างในก็มีโลโก้ของ Adidas ครับ อ่า ตัวนี้ มา มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาก็ถุงผ้าก็จะเป็นสีแดงดำ สีแดงดำมาอย่างนี้เลย นี่ครับ อ่ะ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ เพราะตัวเทคโนโลยีอะไรมันไม่ได้แตกต่างครับ แค่มันเป็นตัวรีเมคมา อ่า ถ้าฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบในช่อง Net Football นะครับ จะเอารองเท้าคู่ไหนมารีวิวอีก ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ไปก่อนครับ